ถ้าผมได้เกิดเป็นนักเตะในระดับ top ๆคือไม่ได้อยากรู้ว่าจะยิงได้กี่ลูก หรือว่าต้องเล่นให้ทีมอะไร แค่อยากรู้ว่าเรื่องเงินเงินทองทองที่ต้องเจอเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เพราะทุกครั้งที่ดูข่าวเนี่ยเอ็มบัปเป้เซ็นกับมาดริดได้ปีละ 60 ล้านยูโร หรือจะเป็นเบลลิงแฮมโดนซื้อมา 103 ล้าน หรือจะเป็นเมสซี่ที่รับทรัพย์จากโฆษณา 1,000 ล้าน เราอาจจะคิดแค่ว่านักบอลเนี่ยโคตรรวย เอาจริง ๆ ก็รวยจริงอะแหละ แต่เราลองถามกลับไหมว่าเงินที่เขาได้เนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนบ้าง บางคนเนี่ยคิดว่านักบอลได้เงินจากค่าตัวอย่างเดียว และบางคนก็คิดว่าเงินเดือนที่เห็นในข่าวอ่ะคือเงินที่ได้เต็มๆเข้าบัญชี แต่ความจริงก็คือมันมีอีกหลายชั้นที่เราไม่เคยเห็น ไม่ว่าจะเป็นภาษี เอเย่นต์โบนัส ลิขสิทธิ์ภาพ ประเทศที่ไปเตะ บางคนน่ะย้ายฟรีแต่รวยกว่าอีกคนที่ค่าตัว100 ล้าน บางคนเนี่ยยิงเยอะแต่ถือ image right แค่ 20%ก็เสียโอกาสไปครึ่งชีวิตแล้ว คลิปเนี้ยก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่านักเตะระดับโลกที่อยู่ในระดับสูงๆเนี่ยจะได้อะไรจริง ๆ จากระบบที่ชื่อว่าฟุตบอลอาชีพ และควรรู้เรื่องเงินให้ลึกแค่ไหน เพื่อที่ถ้าเราได้เกิดเป็นนักเตะตัวท็อปในชาติหน้า เราจะไม่โดนเขาเอาเปรียบ และก่อนอื่นขอแวะไปเรื่องการซื้อขายคร่าวๆกันก่อน เราต้องเข้าใจโครงสร้างของการย้ายทีมให้ชัดก่อน นักเตะคนหนึ่งเนี่ยถ้าจะย้ายทีมมี 2 แบบหลักๆ 1. ย้ายมีค่าตัว คือสโมสรใหม่ต้องจ่ายเงินให้สโมสรเก่า 2. คือย้ายฟรี นักเตะหมดสัญญา และหลายคนก็รู้แหละว่าค่าตัวเนี่ยมันเท่ากับเงินระหว่างสโมสร แต่น้อยคนเนี่ยจะเข้าใจว่านักเตะค่าตัวสูงจะเท่ากับการเสียอำนาจในการต่อรอง อย่างเช่น Jude Bellingham โดนเรอัลมาดริดซื้อจากดอร์ทมุนด์103 ล้านยูโร ใช่ เขาได้สัญญาที่ดี เงินเดือนดี โบนัสก็มี แต่ในโต๊ะเจรจาเขาไม่ได้พูดได้ทุกอย่างนะ เพราะมาดริดอ่ะต้องเสียเงินก้อนใหญ่ไปให้ทีมเก่าของเขา เท่ากับว่าทุกยูโรนักเตะต่อรองอะไรเพิ่มไม่ค่อยได้ ในทางกลับกันเอ็มบัปเป้หมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงไม่มีค่าตัวมาดริดไม่ต้องจ่ายให้ปารีสทุกยูโรที่เสียไปเนี่ยก็เอามาจ่ายเอ็มบัปเป้แทนมันก็ได้เต็มๆ แล้วเขาก็ได้ทั้งโบนัสเซ็นสัญญาไป100 ล้านยูโร ทั้งเงื่อนไขถือ image right เองเกือบ 100%และยังมีอำนาจเจรจาทุกบรรทัดสัญญา สรุปคือยิ่งไม่มีค่าตัวก็ยิ่งถือไพ่เหนือกว่า แล้วบางคนเนี่ยที่ไม่มีใครซื้อเลยก็อาจจะกลับรวยกว่า เพราะเขาเป็น free agent ที่ทุกคนอยากได้ ก็เลยสามารถบีบสโมสรให้ยอมจ่ายเขาโดยตรงได้ ตรงนี้เราจะพูดถึงนักเตะที่เก่งนะ ถ้าใครไม่เก่งหรือไม่มีใครเอาก็จะเป็นอีกแบบ และบางครั้งนักเตะเนี่ยก็ไม่รอให้ทีมใหม่มาซื้อ บางคนจ่ายเงินเองด้วยซ้ำเพื่อเป็นอิสระจากสโมสรเก่า พอรู้ดีว่าการที่ได้สถานะ free agent น่ะมันโคตรคุ้มเลย อย่างตอนที่เนย์มาร์ย้ายไปปารีสแซงต์แชร์แมงกฎลีกสเปนเนี่ยห้ามให้ทีมเนี่ยจ่ายค่าฉีกสัญญาโดยตรง สุดท้ายเขาเลยให้ทีมกฎหมายโอนเงิน 222 ล้านยูโรเข้าบาร์ซ่าในนามตัวเอง แล้วก็เซ็นกับปารีสโดยที่ไม่มีค่าตัว แต่ค่าเหนื่อยอ่ะบานเบอะและบางคนก็ใช้สปอนเซอร์ส่วนตัวเนี่ยช่วยออก หรือบางคนขายบ้านขายรถจ่ายเองเลยก็มี เพื่อให้ได้ไปเริ่มใหม่กับทีมที่อยากเล่น หรือถ้าย้อนกลับไปอีกเตเวสกับมัสเคราโนตอนย้ายมาพรีเมียร์ลีกก็มาแบบถือสิทธิ์ตัวเอง กรณีนี้คือมีบริษัทเป็นเจ้าของนักเตะแทนสโมสร มันก็ไม่ต่างจากนักบอลจ่ายเองทางอ้อม หรือแม้แต่อีริคคันโตนาก็เคยบอกตรงๆ ว่าเขาไม่อยากเป็นทรัพย์สินของใคร แต่ถ้าจะย้ายก็ต้องมั่นใจว่าเขาเป็นคนเลือกชีวิตของตัวเองจริงๆ สรุปคือในโลกของฟุตบอลอาชีพเนี่ยอิสรภาพบางทีมันก็ต้องซื้อกลับมาด้วยเงินของตัวเอง ทีเนี้ยมาดูกันดีกว่า ถ้าชาติหน้าผมได้เป็นนักบอลอาชีพจริงๆ ผมต้องจ่ายอะไรบ้าง สมมติว่าได้เป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกแล้วค่าเหนื่อยอยู่ใน rate เฉลี่ยต่ำๆของพรีเมียร์ลีก 60,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็จะได้เดือนละ 240,000 ปอนด์หรือประมาณ 10.3 ล้านบาท จริงๆ แค่นี้ก็รวยไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะ แต่ถ้าคิดแบบคนที่เข้าใจระบบการเงินของนักบอลจริงๆ มันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก ในอังกฤษอ่ะนักเตะทุกคนต้องเข้าระบบที่เรียกว่า Pay as you earn หรือพูดง่ายๆคือระบบหักภาษีนะที่จ่ายเหมือนพนักงานออฟฟิศ ทีเนี้ยเราไปดูรายการที่เสียกันก่อนที่เงินมันจะถึงมือ อันแรกเลยภาษีรายได้หรือ income tax อยู่ที่ 45%รัฐบาลอังกฤษอ่ะขอไปก่อนเลย 18,000 ปอนด์ต่อเดือน เหลือเงินในมือคือ 132,000 ปอนด์ต่อเดือน จากที่ได้เต็ม 10.3 ล้านบาทตอนนี้เหลือ 5.67 ล้านบาท ถ้าเทียบกับคนทั่วไปตัวเลขมันเยอะขึ้น แล้วก็โดนหนักกว่า ส่วนประเทศอื่นมันก็จ่ายประมาณนี้แหละในยุโรป แต่มันจะมีบางประเทศที่จ่ายน้อย เดี๋ยวไว้ค่อยมาเล่าให้ฟัง แล้วมันยังไม่จบ สิ่งที่ต้องหักอีกก็มี National Insurance หรือประกันสังคม บังคับจ่ายอีกประมาณ 5,000 ปอนด์ต่อเดือน ก็จะเหลือประมาณ 127,000 ปอนด์ต่อเดือน ตอนนี้จาก 5.6 ล้านบาท เหลือ 5.46 ล้านบาท อันต่อมาก็คือกองทุนบำนาญในอังกฤษนักเตะอาชีพต้องเข้าร่วมระบบบำนาญอัตโนมัติ แม้จะถอนได้ภายหลังตอนเกษียณ แต่ในระหว่างเนี้ยก็ถือเป็นเงินที่คุณจับไม่ได้ สมมุติว่าหักอีก10,000 ปอนด์ต่อเดือน ตอนนี้ก็จะเหลือเงินอยู่ที่ 5.1 ล้านบาทต่อเดือน อันที่ 4 เข้าสมาชิกสหภาพนักเตะ มันคือองค์กรที่ดูแลสิทธิประโยชน์ของนักเตะในอังกฤษ เช่น กฎหมาย แพทย์ หรือการศึกษา แม้หลายคนเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้ แต่ก็ต้องจ่ายตามระเบียบ สมมุติหักแบบเฉลี่ย อันนี้ไม่มากหรอก เดือนละ 12.5 ปอนด์ จากตอนแรกมี 10.3 ล้านบาทต่อเดือน ตอนนี้เหลืออยู่ที่ประมาณ 5.1 ล้านบาทต่อเดือน แล้วบางคนคิดว่าก็ยังเยอะอยู่ดี ซึ่งมันก็จริงนั่นแหละ ดังนั้นก็จะบอกว่านักบอลรวย เราต้องควรรู้ก่อนว่าเงินที่เขาได้จริงมันน้อยกว่าที่เราเห็นมากแค่ไหน แล้วสำหรับคนที่ไม่เคยเสียภาษี หรือไม่เคยอยู่ในระบบ แล้วอาจจะยังไม่อินว่ามันหักยังไง ต้องบอกแบบเนี้ยในระบบอังกฤษอ่ะมันไม่ใช่เงินที่คุณได้มาเต็มๆแล้วค่อยเอาไปจ่ายทีหลังนะ คุณไม่มีสิทธิ์เอาเงินนี้ไปนอนกอดไว้ที่บ้าน คุณไม่ได้รับ 240,000 ปอนด์แล้วค่อยโอนกลับ 45%ให้รัฐบาลทีหลัง แต่เงินน่ะจะถูกหักตั้งแต่ยังไม่ได้เห็น เงินที่เหลือก็คือเงินที่คุณได้จริง ส่วนเงินก้อนใหญ่ที่โดนหักไป ถ้าไม่อยากเจอปัญหากฎหมายภาษีย้อนหลังแบบเมสซี่หรือโมดริกก็ต้องยอมปล่อยให้มันไปตามระบบ สุดท้ายระบบภาษีมันก็เป็นสิ่งที่ตัวคุณทุกคนที่เกิดมาต้องรู้ มันเป็นความปลอดภัยและสิ่งที่คุณต้องจ่าย ทีเนี้ยถ้าบาดเจ็บหนักขึ้นมา มันจะเกิดอะไรขึ้น สมมติว่าเอ็นไขว้หน้าขาดพัก 8 เดือน หรือหนักกว่านั้น ต้องแขวนสตั๊ดตอนอายุ 20 กลางๆ คำถามคือรายได้จะเข้าอยู่ไหม สัญญาจะโดนฉีกไหม และเงินเก็บพอไหม ถ้าหยุดเล่นถาวรคำตอบมันขึ้นอยู่กับสัญญาที่คุณเซ็นไว้ นักเตะส่วนใหญ่จะมีประกันรายได้หรือ loss of earning insurance ติดตัว หรือสโมสรอาจทำในนามทีม แต่กรณีเจ็บหนักถึงขั้นเล่นไม่ได้อีก ก็จะมีการจ่ายเงินชดเชยขึ้นอยู่ระดับประกัน แล้วถ้าไม่มีประกันล่ะ ถ้าคุณเป็นนักเตะอายุน้อยเงินเดือนสูง แต่ไม่ได้วางแผนการเงิน ไม่มีประกัน เจ็บปุ๊บรายได้หยุดปั๊บไม่มีงานอื่นรองรับชีวิตก็พังได้ทันทีและนั่นแหละคือนักเตะเก่งๆหลายคนถึงต้องรีบตั้งบริษัท แยกรายได้ลิขสิทธิ์ภาพ ซื้ออสังหา หรือทำธุรกิจเสริม และถึงแม้นักบอลจะได้เงินเยอะ แต่ถ้าบาดเจ็บจะเล่นไม่ได้ ชีวิตก็อาจจะพังได้ทันที โลกฟุตบอลเนี่ยมันไม่เคยรอใคร และมันก็ไม่มีประกันชีวิตทางอาชีพให้คุณเสมอไป ข้อมูลจากการศึกษาเชิงระบบพบว่าโอกาสที่นักฟุตบอล1คนที่ได้ลงสนามเนี่ยจะมีโอกาสบาดเจ็บอยู่ที่ 5.4% ต่อเกม และในจำนวนนี้ราว 1.9%คือเจ็บหนักที่ต้องพักเกิน 28 วัน แล้วก็ยังมีสถิติจากบุนเดสลีกาบอกว่า 63% ของการเลิกเล่นก่อนวัยเนี่ยเกิดจากการบาดเจ็บเรื้อรัง พูดง่ายๆก็คือแค่ลงสนามเพียงแค่หนึ่งนัด ก็เท่ากับคุณเสี่ยงเสียอาชีพเสมอ และในโลกของฟุตบอลอาชีพ มันไม่ได้มีแค่เงินเดือนเพียงอย่างเดียว มันมีเงินก้อนโตอีกก้อนที่อาจจะโอนเข้าบัญชีคุณหลังที่คุณเซ็นชื่อทันที เราเรียกว่า signing bonus คือโบนัสการเซ็นสัญญา มันคือเงินมัดใจ กรณีถ้าคุณย้ายทีมเนี่ย signing bonus ก็เทียบได้คือเงินสินสอด ไม่ต้องจ่ายค่าตัวให้ทีมเก่า ก็เอามาจ่ายให้นักเตะได้เลย เซ็นปุ๊บเงินเข้าปั๊บ เช่นเอ็มบัปเป้ย้ายฟรีจากปารีสแซงต์แชร์แมงไปเรอัลมาดริดเขาได้รับ signing on bonus อยู่ที่ 100-125 ล้านยูโร ประมาณ 4,000 ล้านกว่าบาท และจ่ายผ่อนเป็นงวดระหว่างสัญญา 5 ปี แต่ถ้าคุณอยู่ที่เดิม signing bonus ก็คือเงินจ้างให้อยู่ต่อ เวลานักเตะกำลังจะหมดสัญญา แต่ทีมเนี่ยไม่อยากให้ย้าย ก็จะใช้เงินก้อนนี้กล่อมให้คุณเซ็นอยู่ต่อ แล้วมันก็ไม่ใช่ค่าเหนื่อย ไม่ใช่โบนัสผลงาน แต่มันคือค่าปิดดีลระหว่าง 2 ฝ่าย เหมือนบอกว่า เอ้ยมึงอย่าเพิ่งไปนะ อยู่ต่อก่อน เดี๋ยวกูโอนให้เลย และลีโอเนลเมสซี่ในปี 2017 ตอนต่อสัญญากับบาร์เซโลนาก็ได้ signing bonus อยู่ที่ 63.5 ล้านยูโรหรือประมาณ 2,700 ล้านบาทตามค่าเงินปัจจุบัน ตัวเลขนี้มันรั่วออกมาผ่านเอกสาร และได้รับการยืนยันโดยสื่อเอลมุนโดในปี 2021 และนี่คือโบนัสแค่เซ็นชื่อเท่านั้น ยังไม่รวมเงินเดือนหรือโบนัสอื่นๆ และถือเป็นหนึ่งใน signing bonus ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กีฬาในตอนนั้น แล้วมันก็จะมีเงินอีกก้อนหนึ่งชื่อว่า loyalty bonus หรือแปลตรงๆคือเงินค่าความจงรักภักดี เช่น ตอนที่เมสซี่เซ็นสัญญาครั้งสุดท้ายกับบาร์ซ่าในปี 2017 มันไม่ใช่แค่ค่าเหนื่อยกับค่าโบนัสสัญญาธรรมดา แต่มันคือเงินที่สโมสรจะจ่ายให้คุณ ถ้าคุณอยู่ครบสัญญา ไม่หนีไม่งองแงไม่ย้ายกลางทาง และที่เมสซี่ได้ก็คือประมาณ 77.9 ล้านยูโรตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,000 ล้านบาท แต่ต้องอยู่ให้ครบเงื่อนไขสัญญาเท่านั้น ซึ่งตรงนี้สโมสรอาจมองว่าการที่มีเขาอยู่ในทีมมันไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอล แต่มันคือภาพลักษณ์คือสปอนเซอร์ คือยอดขายเสื้อ คือมูลค่าทางธุรกิจ เพราะอย่างนั้นต่อให้ต้องจ่ายก้อนใหญ่เพื่อให้เขาอยู่ มันก็คุ้ม และนี่แหละหนึ่งในรายได้ที่คนไม่ค่อยพูดถึง แต่มันทำให้คุณรู้ว่าเงินเดือนน่ะมันก็แค่ชั้นนอกของเค้กก้อนโตที่ชื่อว่านักฟุตบอลอาชีพเท่านั้น ซึ่งมันก็มีนักเตะหลายคนที่ทนอยู่จนครบสัญญา เพื่อที่จะได้เงินส่วนนี้ทั้งๆที่ใจเนี่ยอยากย้ายออกแล้วก็ตาม และในนักเตะระดับทั่วไป บางคนมันก็มีเงื่อนไขนี้เช่นกัน และเงินต่อมาก็คือ performance bonus โบนัสที่ได้เพิ่มจากผลงานในสนาม หรือแล้วแต่ตกลงไม่เกี่ยวกับเงินเดือน หรือมันคือของแถมที่ถูกตั้งเงื่อนไขไว้ล่วงหน้าในสัญญา เช่น ยิงครบ 10 ลูกในฤดูกาลก็ได้เพิ่มอีกแสน หรือบางคนเป็นกองหลังถ้าผ่านบอลแม่นเกิน 85%ก็อาจจะได้อีก 50,000 ปอนด์ และถ้าเป็นนักเตะของทีมที่เสี่ยงตกชั้น ถ้าพาทีมรอดได้ อันเนี้ยได้อัดฉีดอีกเป็นล้าน หรือถ้าทำทีมคว้าแชมป์โบนัสนี่บานเบอะทั้งสโมสรนักเตะสตาฟไปยันแม่บ้าน แล้วบางคนเนี่ยได้โบนัสเยอะกว่าเงินเดือนก็มี เพราะพวกนี้คือเงินที่ทีมอยากจ่ายเมื่อคุณทำผลงานได้จริง และบางทีมันก็ทำให้สัญญาที่ดูไม่แพง แต่สุดท้ายรวมๆเนี่ยมันแพงกว่าที่เห็นในข่าวอีก แล้วมันก็มีโบนัสแปลกๆด้วยนะ เช่นโบนัสห้ามไปอวกาศ ใช่ ฟังไม่ผิด มันคือข้อห้ามที่บินออกไปนอกโลก ในปี 1996 อ่ะ สเตฟานชวาสเคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากไปเที่ยวอวกาศถ้ามีโอกาส และซันเดอร์แลนด์ก็เลยใส่เงื่อนไขในสัญญาในตอนที่เซ็นกับเขาว่า ถ้าไปอวกาศเนี่ยสัญญาก็จะเป็นโมฆะทันที หรือจะเป็นจูเซปเป้เลน่ากองหน้าชาวเยอรมันที่เซ็นสัญญากับอาร์มิเนียเบลเฟลในปี 1996 มีเงื่อนไขว่าทีมเนี่ยต้องสร้างบ้านให้เขาทุกปี แต่ในสัญญาเขียนว่า house แบบไม่ระบุขนาดหรือมูลค่า ทีมก็เอาบ้านเลโก้ให้เขาทุกปี ตามตัวหนังสือในสัญญาเป๊ะ แล้วก็รายได้อีกทาง อันนี้ส่วนมากจะเป็นนักเตะระดับโลกบางคนที่ไม่ได้หาเงินจากการเตะบอลเพียงแค่อย่างเดียว เพราะว่าหน้าตาของเขาเนี่ยก็สร้างรายได้อีกก้อนใหญ่ อันเนี้ยเรียกว่า image right ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าสโมสรเนี่ยจ้างคุณมาเตะบอลไม่ได้แปลว่าเขามีสิทธิ์เอาหน้าคุณไปโปรโมท และบางคนอ่ะอาจโด่งดังกว่าชื่อทีมด้วยซ้ำเพราะงั้นในโลกของฟุตบอลอาชีพ image right ก็คือสิทธิ์ในชื่อหน้ารูปร่างลายเซ็นหรือแม้แต่รอยยิ้มของคุณ แล้วมันก็เป็นของคุณเอง เว้นแต่คุณจะเซ็นให้ทีมถือสิทธิ์ไป สโมสรเลยต้องแยกใจ ถ้าอยากใช้หน้าคุณไปขึ้นป้ายโปรโมททีม หรือถ่ายโฆษณาร่วมกับสปอนเซอร์ ง่ายๆก็คือสโมสรเนี่ยจ่ายเงินเพื่อให้คุณมาเตะบอล แต่ถ้าอยากได้คุณเป็นนายแบบต้องจ่ายเพิ่ม และนี่แหละก็คือ image right ใครถือสิทธิ์คนนั้นกำหนดเกมทั้งหมด โดยปกติทีมเนี่ยจะใส่เงินส่วนนี้เข้าไปในดีลบางทีมเจรจาแบบเหมารวม เช่น ยอมจ่ายค่าเหนื่อยสูงขึ้นเพื่อแลกกับการถือสิทธิ์บางส่วนใน image right หรือบางทีมปล่อยให้นักเตะถือไว้ 100%แล้วแยกจ่ายค่าลิขสิทธิ์รายครั้ง เช่น ถ่ายแคมเปญร่วมกับสปอนเซอร์ หรือบางทีมต่อรองขอแค่สิทธิ์พื้นฐาน เช่น ใช้ในสื่อภายในสโมสรเท่านั้น เช่นถ่ายโปรแกรมการแข่งขัน และนักเตะในช่วงหลังๆ ก็ฉลาดจัดการขึ้น เขาตั้งบริษัทของตัวเองขึ้นมา แล้วให้สโมสรจ่ายค่าลิขสิทธิ์ผ่านบริษัทนั้นที่เสียภาษีแค่ 19%นี่คือระบบซ้อนในซ้อนที่คนทั่วไปอาจไม่เคยรู้ และบางครั้งนักเตะก็ไม่ได้รวยเพราะฟอร์ม แต่เพราะเขาถือสิทธิ์ในแบรนด์ของตัวเอง อย่างคริสเตียโนโรนัลโดที่มาดริดในปี 2009 ชื่อเขาว่าดังระดับโลก แต่ไม่ใช่แค่ฝีเท้านะ แต่มันรวมถึงแบรนด์ CR7 ที่แข็งแรงสุดๆ และมาดริดก็รู้ดีว่าโรนัลโดเนี่ยขายของได้มากกว่าเสื้อบอล แต่ปัญหาคือ Image Right ไม่ใช่ของสโมสร เพราะโรนัลโดเนี่ยถือสิทธิ์นี้ผ่านบริษัทของตัวเอง และต่อมาในปี 2015 เขาก็ขายสิทธิ์เหล่านั้นให้กับบริษัทมินมีเดียที่จดทะเบียนในฮ่องกง ซึ่งเป็นบริษัทของมหาเศรษฐีสิงคโปร์และเป็นเจ้าของสโมสรมาเลเซีย และถ้ามาดริดอยากใช้หน้าโรนัลโดไปโฆษณาอะไรที่ไม่ใช่ของสโมสรต้องขออนุญาตและจ่ายเงินไปให้มินมีเดียก่อน แม้แต่พวกแบรนด์ที่อยากใช้ชื่อ CR7 ก็ต้องผ่านมินมีเดียทั้งหมด หรือจะเป็นเบคแคมก่อนย้ายไปมาดริดอ่ะเบคแคมเริ่มจัดการ Image Right ของตัวเองผ่านบริษัทส่วนตัวที่ชื่อว่า Footwork Production อันนี้ตั้งร่วมกับครอบครัว แต่พอย้ายไปมาดริดในปี 2003 มาดริดเจรจาขอถือ 50% Image Right ในตัวเบคแคมเพราะตอนนั้นน่ะมาดริดรู้ว่าแค่ขายเสื้อเบคแฮมและสปอนเซอร์อื่นๆ ก็คืนทุนได้แล้ว พูดง่ายๆก็คือใครถือสิทธิ์คนนั้นกำหนดอนาคตตัวเองได้มากกว่า แล้วฟุตบอลยุคนี้ก็ไม่ใช่แค่เรื่องเตะบอลแต่มันคือการเป็นแบรนด์หรือ sponsorship นักเตะบางคนน่ะมีแบรนด์เป็นของตัวเอง บางคนได้เงินจากน้ำหอม ขนมกางเกงใน เพราะเป็นสิ่งที่บริษัทต้องการไม่ใช่แค่ฟอร์มในสนาม แต่คือการได้ชื่อคุณไปวางข้างแบรนด์ของเขาสปอนเซอร์แบบนี้ส่วนมากเป็นข้อตกลงระหว่างนักเตะกับแบรนด์ไม่เกี่ยวกับสโมสร เช่นเมสซี่กับอาดิดาสหรือระดับแปลกๆอย่างคาร์ลอสเตเบสได้เบียร์ฟรีตลอดชีวิตจากคิวเมสแบรนด์เบียร์จากอาร์เจนตินาตอนที่เขากลับไปเล่นให้โบคาจูเนียร์เนี่ยเขาก็ไปดีลกับแบรนด์เบียร์ท้องถิ่นเงื่อนไขคือไม่ต้องได้เงินแต่ขอเบียร์ฟรีไม่จำกัดจำนวนตลอดชีพ หรือจะเป็นเดวิดเบคแคมได้สัญญาตลอดชีพกับ Adidas รวมมูลค่ากว่า 160 ล้านเหรียญสหรัฐ มันคือรายได้อีกทางที่ไม่โผล่ในใบเงินเดือน เพราะบางครั้งการตลาดอ่ะมันจะจ่ายแพงกว่าฟุตบอลใครแบรนด์แข็งคนนั้นก็อาจจะรวยกว่าคนที่ยิงเยอะในสนาม แล้วพอคุณดังระดับหนึ่งรายได้มันก็ไม่ได้มาจากสโมสรอย่างเดียวอีกต่อไป ทั้งโฆษณาสปอนเซอร์ ค่า image right งานอีเวนต์ทุกอย่างหลั่งไหลเข้ามา นักเตะดังๆ ก็เลยเปิดบริษัทของตัวเองไว้ แล้วก็เอารายได้พวกนี้ไปลงในบริษัทแทนที่จะรับเข้าส่วนตัว เพราะมันหักภาษีน้อยลง แล้วก็รายจ่ายบางอย่าง เช่นค่ารถ ค่าผู้ช่วย กลายเป็นต้นทุนบริษัท แยกบัญชีชัดเจน ป้องกันปัญหาย้อนหลังแบบที่โรนัลโดหรือเมสซี่เคยเจอ แล้วก็วางแผนอนาคตได้ง่าย เก็บเงิน ปรับแผนธุรกิจลงทุนต่อยอด มันทำได้หมด แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องของภาษี แต่มันคือการทำให้ชีวิตหลังฟุตบอลมีระบบตั้งแต่ยังเตะอยู่ แล้วเวลาเกิดดีลย้ายทีมส่วนมาก เอเย่นก็จะเป็นคนจัดการทุกอย่าง และแน่นอนว่าเอเย่นพวกนี้ได้ค่าคอมมิชชั่น 5-10%จากทุกดีล เรื่องนี้จะทำคลิปแยกให้อีกที เพราะมันสนุกมาก โลกของเอเย่นมันเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม การวางหมาก การปั้นราคา และตัวแสบๆมันก็เยอะมาก เผื่อใครอยากเป็นเอเย่นจะได้รู้เทคนิค และนักเตะระดับโลกหลายคนไม่ได้เก่งแค่ในสนาม แต่เก่งนอกสนามไม่แพ้กัน เขาต้องรู้ว่าเซ็นยังไง เปิดบริษัทเมื่อไหร่ ยอมรับและวางแผนภาษียังไง เรื่องนี้มันอาจดูไกลตัว แต่เรื่องนี้ใกล้ตัวเรากว่าที่คิด เพราะถ้าคุณมีรายได้ ไม่ว่าจากงานประจำฟรีแลนซ์หรือเปิดร้านเล็กๆ คุณก็อยู่ในระบบภาษีแล้ว เชื่อไหมมันจะมีคนปิดคลิปนี้ทิ้ง ตอนที่ผมพูดเรื่องภาษีว่ามันเป็นเรื่องของคุณ ซึ่งผมเข้าใจคุณนะ เพราะผมก็เคยคิดแบบนั้น ใครพูดเรื่องภาษี ผมปิดหนีแม่งหมดอะรู้แหละว่าควรจัดการ แต่ไม่กล้าเปิดใจ กลัววันนึงต้องจ่ายเยอะ กลัวโดนย้อนหลัง แล้วก็รับไม่ได้ แต่วันนึงผมก็ยอมรับกับตัวเองว่า นี่มันก็คือเรื่องของเราแหละ หนีไม่พ้นหรอก ผมก็เลยเปิดใจแล้วก็เริ่มเคลียร์ทุกอย่าง ผลคือมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย เพราะตอนที่คุณไปหาเขาเองเขาช่วยคุณนะ แต่ถ้าเขามาหาคุณก่อนไม่มีใครช่วยคุณได้แล้ว สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่การเสียภาษี แต่คือการไม่รู้เรื่องภาษีเลย ไม่รู้ว่าควรเสียเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าหักอะไรได้บ้าง สุดท้ายก็กลายเป็นว่าโดนหนักแบบไม่รู้เรื่อง และพอวันหนึ่งสรรพากรเรียก คุณก็จะไม่มีโอกาสอธิบายอะไรเลย ประเทศไทยอ่ะแม่งไม่ได้สอนเรื่องนี้ในโรงเรียน แต่มันไม่ใช่ข้ออ้างอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้มันมีคนเก่งๆมาแชร์ฟรีเต็มไปหมด และภาษีคือเรื่องของทุกคนที่มีเงินใช้ และถ้าคุณคิดว่าไม่จ่ายก็คงไม่มีใครตาม หรือเชื่อคนที่ไม่จ่ายข้างตัวคุณ อยากให้ลองเปิดใจนะ จ่ายตอนนี้ยังพอมีเวลาเจรจา แต่ถ้าปล่อยถึงวันนั้น คุณอาจจะต้องขายบ้านขายรถจ่ายภาษี โดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำสุดท้ายอยากฝากไว้แบบนี้ คุณอาจจะรวยที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าอยากรวยแบบยาวๆ ต้องรอดจากภาษีให้ได้ด้วย เพราะโลกนี้มีแค่2อย่างที่หนีไม่พ้น ความตายกับภาษี แล้วถ้าคุณยังคิดว่ารัฐตามคุณไม่ทัน บอกเลยว่าคุณตามรัฐไม่ทันต่างหาก และอีกอย่างที่ควรรู้ไว้สรรพากรเนี่ยมันไม่ใช่เล่นๆนะเขาตามคุณได้ตลอดโดยที่คุณไม่รู้ตัว มีทั้งระบบเชื่อมโยงบัญชี AI วิเคราะห์รายการเดินบัญชี แล้วถ้าพลาดเรื่องแบบนี้ VAR ก็ช่วยคุณไม่ได้ และนี่ก็คือ 22 Diary ช่องที่ไม่ได้แค่เล่าเรื่องฟุตบอล แต่เชื่อว่าฟุตบอลมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย ลาไปก่อน สวัสดีครับ